Unbox คลิป Great Fortune Cat นะครับผมจากค่าย Toptoy ครับ จริงๆแล้วคอนเซปต์ของตัว Lucky Cat เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นแมวที่ทำงานหนักจริงๆ เพราะเขาเลยจะทำงานในการดูดเงินให้เราครับ ดูดทุกวันกวักอยู่ที่นั่นกวักจนนึกออกไหมแบบเวลาแบบคนแบบแข็งแรงออกกำลังกายเยอะเนาะกล้ามใหญ่ประมาณนั้นเลยคือเขาก็ดูดหนักก็แขนหนักก็เลยกลายเป็นคอนเซปต์ที่เป็นแรงบันดาลใจในการทำตัว Lucky Cat ตัว Lucky Cat Fortune ตัวนี้ครับผมส่วนตัวเองเนี่ยผมอยากได้สีทองนะครับแล้วก็อยากได้สีดำหรือไม่ก็สีแดง <laughs> ก็คือตัวไหนก็ได้จัดมาตรงนี้นะครับแกะง่ายนะครับแล้วก็เป็นมีการ์ดเหมือนเดิมนะครับเราก็อุ้ยจะเห็นหรือเปล่าจะเห็นหรือเปล่าจับก่อนโอ้กล้ามใหญ่อยู่นะอุ้ยโอ้โหนี่คือตัวไหนเนี่ยแต่ตาเขามีนะสวัสดีครับทุกคนพบกับเบนซ์นะครับวันนี้ก็จะมา unbox คลิป Great Fortune Cat นะครับผมจากค่าย Toptoy ครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมการเปิดช็อป Toptoy นะครับที่ The Mall บางกะปิมานะครับก็คือโตโต้กับหมิวใช่ไหมเราก็ไม่พลาดนะครับที่จะได้ Arttoy นะครับเป็น Great Fortune Cat เนี่ยมา unbox ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับเบนก็ได้ตัวหนึ่งกล่องนะครับจากน้องโตโต้นะครับที่จัดมาให้เรานะครับแล้วก็เราก็มีจากคลิปก่อนหน้านี้ก็มี unbox ไปเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะเป็นน้องแมวนะครับที่เอ่อเรียกได้ว่าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เราอ่ะเคยมีความเชื่อเนาะยิ่งคนไทยเนี่ยเรื่องเรื่องของโชคลาภนะครับหรือว่าเรื่องของการที่เรามีสิ่งที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับแล้วก็ผสมผสานกับเรื่องของ Arttoy ที่กำลังเป็นกระแสในช่วงนี้เนาะเลยมีน้องแมวกวักนะครับผมที่จะมีกล้ามใหญ่ๆอย่างนี้เนาะซึ่งศิลปินในค่ายของ Toptoy เนี่ยเขาก็ใส่จินจินตนาการเข้าไปเนาะแล้วก็ผสมผสานเนาะแนวคิดที่ทำให้รู้สึกว่าทรงพลังมากขึ้นนะครับด้วยความแข็งแกร่งของน้องแมวของเราเองนะครับผมจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า Lucky Cat เนี่ยจริงๆมีหลายประเทศมากเนาะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยญี่ปุ่นเนาะหรือว่าจีนเองเนี่ยครับก็มีแมวที่เป็นแมวกวักนะครับผมหรือว่าอย่างประเทศไทยเราเองก็จะมีแบบพวกนางกวักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่จะช่วยเรื่องของค้าขายเข้าเรื่องกันนิดนึงครับในส่วนของ Toptoy เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านขาย Arttoy นะครับที่มีชื่อเสียงในประเทศจีนมากๆเลยต้องบอกอย่างนี้ก่อนหน้านี้คนไทยเรารู้จักกับ Pop Mart มาแล้วเนาะแล้วก่อนก่อนหน้านี้แล้วก็มี ห้าสิบสอง Toy นี่ก็เป็นอีกหนึ่งค่ายครับที่น่าสนใจครับเพราะว่ามีทั้ง Baby Three นะครับเปาโอนะครับหรือก็พวก character ของ Sanrio ที่ทำมาเป็นกล่องสุ่มให้เราได้สะสมกันครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็สามารถไปดูได้นะครับในคลิปข้างบนนี้ได้เลยนะครับอย่างอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้นะครับว่าแมวของเราเนี่ยเป็นแมวที่เรียกโชคลาภนะครับเป็นเรื่องของการที่เราอะเอาน้องมาตั้งเพื่อเป็นจุดที่เขาจะมาดูดเงินให้กับเราใช่ไหมครับจริงๆแล้วคอนเซปต์ของตัว Lucky Cat เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นแมวที่ทำงานหนักจริงๆเพราะเขาเลยจะทำงานในการดูดเงินให้เราครับดูดทุกวันกวักอยู่ที่นั่นกวักจนนึกออกไหมแบบเวลาแบบคนแบบแข็งแรงออกกำลังกายเยอะเนาะกล้ามใหญ่ ประมาณนั้นเลยคือเขาก็ดูดหนักก็แขนหนักก็เลยกลายเป็นคอนเซปต์ที่เป็นแรงบันดาลใจในการทำตัว Lucky Cat ตัว Lucky Cat Fortune ตัวนี้ครับผมโอเคสำหรับกล่องนี้ที่เราได้มาเนาะเราก็ซื้อในช็อปเลยนะครับแล้วก็ราคาประมาณ สี่ร้อยสามสิบ จะมีทั้งหมด หก แบบนะครับที่เราเห็นทั้งหมดนี้เนาะตรงนี้ ตัวสีขาวนะครับก็คือแปลว่ามีความสุขนะครับแล้วก็ตัวสีเหลืองเนี่ยแปลว่าเป็นเป็นมงคลนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวที่เป็นตัวสีทองเนาะก็เป็นเสน่ห์นะครับหรือว่าแบบมีความแบบ วิ้งวับวิ้งวับประมาณนี้นะครับแล้วก็สีทองอีกแบบนึงที่สว่างกว่านะครับก็แปลว่ามีสมบัตินะครับเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นตัวสื่อของตัวทองเองนะครับแล้วก็สีแดงเนี่ยแปลว่ารุ่งเรืองครับแล้วก็สีดำเนี่ยแปลว่าความปลอดภัยต้องมาดูว่าจริงๆแล้วเราจะได้ตัวไหนนะตัวนี้เพราะว่าตอนนี้อันนี้ของโตโต้นะครับโตโต้ก็จัดมาแล้วเนาะได้ความปลอดภัยไปเป็นสีดำเนาะจริงๆต้องบอกว่าส่วนตัวเองเนี่ยผมอยากได้สีทองนะครับแล้วก็อยากได้สีดำหรือไม่ก็สีแดง <laughs> ก็คือตัวไหนก็ได้จัดมาตรงนี้นะครับแต่ว่าไม่อยากได้สีขาวกับสีเหลืองแต่ถ้าเกิดได้สีเหลืองนี่โตโต้อยากได้นะ <laughs> ก็จริงๆต้องบอกว่าแมวกวักตัวเนี้ยที่เป็นกล้ามใหญ่อะผมเคยไปที่เมกะสะพานเหล็กมาแล้วก็ได้เห็นว่ามันมีอยู่แล้วใครที่ใครไปเดินเนาะอาจจะเห็นว่ามีพ่อค้าแม่ค้าที่เขานำเข้ามาอยู่แล้วก่อนหน้านี้เนาะหลายๆเวอร์ชันที่อย่างที่เราคลิปเก่าๆที่เราไปเดินเนี้ยก็จะเห็นว่ามันมีตรงนี้เกือบจะโดนตั้งแต่ตอนนั้นละแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าเอ้ยมันค่ายอะไรนะเพราะว่าเราก็เดินผ่านแต่เราสะดุดตาตรงที่ว่าตัวแมวอ่ะมันมีแขนใหญ่มากแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีไซส์นี้ไซส์เดียวด้วยเพราะจากที่เห็นนะเหมือนกับมีตัวตัวใหญ่ด้วยถ้าใครมีหรือว่ารู้จักก็สามารถแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้นะครับผมอ่าและอีกอย่างหนึ่งนอกจากตัวหกตัวนี้เนาะที่มีหกสีนะครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น secret เขาเรียกว่า bling bling ก็คือเป็นแมวที่แบบแบลมากๆแล้วก็แบบฟุ้งฟิงมากนะครับผมอันนี้ก็อยากได้ไหมก็ เฉยๆนะ แต่ได้ก็ดีครับคิดว่าจะได้ไหมอ่านี่ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเปิดกันเลยครับผม แกะง่ายนะครับแล้วก็เป็น มีการ์ดเหมือนเดิมนะครับเราก็อุ้ย จะเห็นหรือเปล่าจะเห็นหรือเปล่าจับก่อนโอ้กล้ามใหญ่อยู่นะ อุ้ยโอ้โห นี่คือตัวไหนเนี่ย แต่ตาเขามีนะมีบิงด้วยนะ เราก็ได้น้องที่แปลว่าสมบัตินะครับใครชื่อจีนชื่ออะไรวะอ่านไม่ออกแล้วถ้าใครรู้จักเนาะใครได้ตัวนี้เหมือนกันก็นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูการ์ดเขาก็จะมาพร้อมกับแท่นนะครับนี่เดี๋ยวผมตั้งให้ดู ซึ่งมันก็จะวางพอดีเลยโอเค นี่ นี่เนาะสองตัวโอเคแล้วก็จะมีการ์ดครับ นี่ มานี้เลย และแล้วเราก็ unbox ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ถือว่าเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้นะครับ เพราะว่าจริงๆเราก็อยากได้ตัวสีทองอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยสนใจนะครับ หรือว่าอยากจะได้น้องแมวกวักนะครับที่เป็น Lucky Cat Fortune เนี่ยก็สามารถไปซื้อได้ที่ร้าน Toptoy นะครับ ราคาไม่แพงแล้วก็สามารถเอาไปตั้งโชว์ได้ด้วย และใครนะครับที่เป็นสายมูนะครับ แล้วก็เป็นสายสะสม Arttoy นะครับ ก็ไม่ควรพลาดกับตัว Lucky Fortune Cat ตัวนี้เลยนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถไปจุ่มได้นะครับที่ร้าน Toptoy สาขา The Mall บางกะปินะครับผมอันนี้ก็อยู่ชั้น G เนาะก็สามารถเดินเข้าไปแล้วก็ต้องบอกว่าที่อยากที่ดูคลิปก่อนหน้านี้โตโต้กับหมิวก็คือเดินแบบใหญ่มากๆเนาะแล้วก็มีตัวของ character เนี่ยให้สะสมเยอะจริงๆก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยไปก็อยากจะแนะนำให้ลองไปได้เลยนะครับผมแล้วก็ไปดูหรือไปจุ่มน้อง Lucky Cat Fortune ก็ได้ครับคือจริงๆต้องบอกว่าแต่ละตัวมันก็มีความหมายที่ดีครับจริงๆเรื่องของคอนเซปต์ที่เป็นเรื่องของโชคลาภเนี่ยมีหลาย character มากไม่ใช่มีแค่แมวกวักเนาะแต่จริงๆก็จะมีแบบที่เป็นค่ายจีนที่ที่เราไปดูของงานก่อนหน้านี้เนาะก็มีแบบที่เป็นตัวความเชื่อเหมือนกันเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องของความเชื่อความสะสมเนี่ยมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลที่แบบแต่ละคนก็จะมีแบบความเชื่อที่ ต่างกันใช่ไหมแล้วก็แต่เรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตัว Arttoy หรือว่าตัวความเชื่อเหล่านี้ครับก็คือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีมันแล้วมันแบบใจฟูเรามีมันแล้วแบบเรารู้สึกดีที่แบบได้สะสมอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราทำให้เรารู้สึกว่าโอเคในงานพวกนี้มันมีเรื่องราวดีๆเหล่านี้อยู่ด้วยนะครับแล้วเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็อยากจะให้เรามาจุ่มตัวกล่อง unbox ตัวไหนอีกนะครับหรือว่าตัวของ Arttoy ตัวไหนอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับเผื่อเราเนี่ยจะมีโอกาสได้ไปสะสมแล้วก็ไปซื้อมานะครับผมหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีตัว Lucky Cat ตัวนี้นะครับเหมือนกันก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหรือว่ามียกบล็อกแล้วหรือเปล่าเนาะหรือว่าถ้าใครมี secret เนี่ยอยากเห็นเหมือนกันนะว่าของจริงเป็นยังไงเพราะว่าแบบน้อง bling แบลมากๆ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตาม Close Friends Official ของเราครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็คิดว่าเราคงจะมีคลิปที่เป็นคอนเทนต์ดีๆนะครับสำหรับกลุ่มเพื่อนของพวกเรานะครับมาให้แชร์ให้คนได้รับชมอีกต่อไปนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย ให้ช่างบ้านดูครับ
อุ้ย
เอามันเห็นแล้ว เก็บไว้ก่อน
เอาเอาใหม่เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปคัดออก อ่ะเอาใหม่เออโอเคไม่ต้องดู
รู้ด้านไหนฮะ เรารู้ครับ ปึ๊บ